สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้ห้างทองวัชรีมาที่นี่เลยนะครับเพชรรี เฮียยงมาเอาตัวนี้ให้น้องๆดูนะครับอ่าดูก่อนครับ อ่านละเอียดตรงนี้ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ เป็นทั้งชุดเลย อันนี้เป็นเกมทายใจนะครับ ลองนึกตัวเลขสักหนึ่งตัวนะครับ ไว้ในใจนะครับ แล้วนำตัวเลขตัวนี้ อย่างเช่น ตัวนี้เขายกตัวอย่างว่าอย่างเช่นห้าสิบเจ็ดใช่ไหมห้าเจ็ดก็คือเอาห้าบวกกับเจ็ดมันได้สิบสองใช่ไหมครับ แล้วก็เอาห้าเจ็ดตั้งแล้วลบด้วยตัวบวกของมันก็คือลบสิบสองมันก็จะได้เป็น สี่สิบห้าใช่ไหมครับ คุณจะเลือกตัวอะไรแต่ขอให้เป็นสองหลักนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ดูนะครับ เลขต่างๆก็จะมีอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ ให้คุณเลือกเห็นไหมครับ เลขต่างๆจะมีให้คุณเลือกอยู่เยอะแยะไปหมดเห็นไหมครับ คุณจะเลือกเบอร์ไหนก็ได้นะครับ จะเลือกเบอร์ไหนก็ได้ดูนะครับ จะเลือกเบอร์ไหนก็ได้ อ่า สมมติเอาละครับ เริ่มเล่นนะครับ เริ่มเล่น สมมุติอ่ะแผ่นนี้ อ่ะหนูหนูลองเลือกสักเบอร์นะครับ ต้องเป็นเลขสองหลักนะครับ เพื่อที่จะนำมาบวกกันได้ นำมาบวกกันได้ เลือกสักหนึ่งเบอร์นะครับ เลือกไว้ในใจเลือกได้ยังครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็นำเลขอันนั้นมาลบ กับจำนวนที่หนูหนูเลือกเอาไว้ นะครับ เอามาลบกับจำนวนที่หนูหนูเลือกเอาไว้ ลบไปยังแล้วครับ โอเค อาจารย์ศักดิ์จะทายแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่เธอได้ออกมาคือ สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยม โอเคครับ เอาใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ จับใหม่นะครับ จับใหม่ จับใหม่นะครับ จับใหม่อ่ะ สมมติเป็นเบอร์นี้ หนูๆก็ลองเอาเบอร์นะครับ เลือกที่เป็นสองหลักนะครับ ไม่ต้องเอาหลักหนึ่งนะครับ ต้องเป็นสองหลักนะครับ พอหนูๆเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นำตัวเลขของที่หนูๆเลือกนะครับนำตัวเลขที่หนูๆเลือก นะครับ เอามาลบกับตัวเลข ของของที่หนูหนูเลือกเอาไว้ พอลบแล้วผลลัพธ์ออกมาตอนนี้ หนูหนูเชื่อไหมครับ อยู่รูปตัวยิ้มครับ ตัวลิ้ม นะครับ อยู่ที่ตัวยิ้มถูกต้องไหมครับ ลองไปนึกนะครับ ว่าอาจารย์สมศักดิ์ทำยังไง แล้วกลตัวนี้จะทำยังไง อันนี้ของฝันของฝากจาก ห้างทองเพชรรีครับ เพชรรีเฮียยงเอามาฝากนะครับ หนูหนูตัวนี้ดีครับ ฝึกฝึกไว้ดี ลองลองให้ถ้าใครรู้คำตอบ ถ้าใครรู้คำตอบนะครับ ว่าเขาทำยังไง อีเมลมาหาอาจารย์ศักดิ์ให้รางวัลครับ ให้คลิปฟรีเลย ขอคลิปอะไรก็ได้ที่อาจารย์ศักดิ์มีอยู่ ไม่ต้องส่งเงินมาจะให้ฟรีครับ อยากได้คลิปตัวไหนที่เฉลยนะครับ ให้ฟรีไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น ตัวไหนก็ได้ ถ้าใครรู้คำตอบว่าเขาทำยังไง นะครับ เขาทำยังไง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ จากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับ ขอบคุณครับ